ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะดูดไขมันแขนที่ไหน มาที่ The Young เลยค่ะ ที่นี่สวยจบครบเซ็กซี่แน่นอนเลยค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ พอดีว่าซอเป็นคนที่แบบชอบ hang out กับเพื่อนๆมากๆ ทุกสัปดาห์ก็คือต้องมีสักวันหนึ่งวันเนาะเวลาเราไปอะค่ะ เราชอบใส่เสื้อคลุมแล้วมันแบบเห็นคนอื่นแบบแขนเล็กแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นเพื่อนแบบอุ้ยเต้นชูแขนอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าแบบมีเสน่ห์มากขึ้น เวลาไปถ่ายรูปกับเพื่อนอะค่ะ แขนเราใหญ่เนาะเราก็แบบเอ้ยเบียดเบียดแกบังแขนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเลยก็ต้องแบบบีบแขนบ้าง แต่งรูปในแอปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นแบบนั้นนะคะ ก็อยากจะแขนเล็กแขนเรียวเหมือนเพื่อนบ้างค่ะ ตอนนั้นเราก็มาฉุกคิดแล้วค่ะ ว่าทำไมเราถึงอยู่กับแขนที่มันย้วยนานขนาดนี้ แต่ตอนนี้เราถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่แบบเพื่อนแบบแนะนำมาว่าเออเนี่ยเข้าไปดูในกลุ่มรีวิวไขมันไหมนู่นนี่นั่น ก็เปิดเข้าไปดูเจอ The Young ก่อนเลยค่ะ ที่ The Young อะค่ะมันมีรีวิวค่อนข้างที่จะแน่นมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอที่ทำให้หนูแบบตัดสินใจเลยว่าเอ้ยต้องที่นี่แหละค่ะ ที่หนูอยากมาดูดไขมันที่นี่คุณหมอเก่งมากๆเลยนะคะคำปรึกษาดีค่ะ ตรงไหนที่ต้องดูดออก แล้วก็ตรงไหนควรเหลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจับแขนเราแป๊บเดียวเขารู้เลยนวัตกรรมไหนที่เหมาะกับเราทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเออที่นี่ไม่เจ็บนะ ดูดแป๊บนึงก็เล็กลงเลยอะค่ะ ด้วยการที่เราแบบดูดไขมันครั้งแรกของชีวิตเนาะเราก็กังวลกับเกี่ยวกับการพักฟื้น แต่พอดูดเสร็จก็ชิลมากค่ะกลับบ้านได้เลย เหมือนที่คุณหมอพูดไว้เลยค่ะว่าแขนของเราอะหรือว่าผิวของเราแทบจะไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลย ปกติอะค่ะ ก่อนหน้านี้ไปไหนก็ต้องใส่แต่เสื้อคลุมอะไรมันก็อึดอัดเนาะพอใส่แบบนี้มันรู้สึกแบบเอ้ยโล่งสบาย แต่งตัวชิลๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น เพื่อนก็บอกว่าเจอแล้วแบบว้าวเลยบอกเฮ้ยทำไมตัวเล็กลงทำไมเดี๋ยวนี้แกใส่สายเดี่ยวแล้วอะทั้งๆที่เมื่อก่อนก็เราไม่กล้าใส่เนาะคุณแม่ก็แบบตอนนั้นหนูกลับไปไม่เจอแกนานด้วยเนาะกลับไปแกก็บอกว่าผอมลงปะเนี่ยกินยาลดน้ำหนักมาปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะคุณแม่ไปแบบเอาไขมันออกนิดหน่อย หลังจากที่เราดูดไขมันมาแล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าตัวเราเซ็กซี่ขึ้นมากเลยค่ะ